สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาพบกันกับช่อง Kik Boy Channel เช่นเคยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดนครนายกนะคะทุกคนซึ่งด้านหลังของกิ๊กเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นวัดเขาชะโงกนะคะทุกคนก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ซึ่งการเดินทางอของเราในวันนี้นะคะก็มาไม่ไกลมากนะคะ ไปกลับได้ภายในหนึ่งวันจากกรุงเทพมหานครมาถึงวัดเขาชะโงกณที่นี้นะคะ วันนี้นะคะทางช่องนะคะจะพาทุกคนไปรับชมรอยพระพุทธบาทคู่นะคะ
เข้าไปทำ
ซึ่ง
อ๋อไปได้สองทางทางบน
มีอยู่
ถึง
นะทาง
ที่นี่นะคะ
แล้วทุกคน
ซึ่งหาชมได้ยากมากนะคะ
มีนกยูงด้วยเหรอ
ไม่มีคนเลยอะ
ทุกคน
แต่ป่า
ก็วัดป่า
การเดินทางนะคะก็การค้นหาปักหมุดมาที่นี่นะคะ ก็จะขึ้นเป็น
แน่ใจนะ
การเดินทางโดยเท้านะคะทุกคน
ขอให้มีคนไม่เจอทำไง
นี่นะทุกคน
ถึงแล้วทุกคน
พญาช้างศึกนะคะ
ที่นี่นะคะก็ขับรถขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นทางด้านหน้าเลยนะทุกคน เอ่อก็จะมีศาลเอ่อพระเจ้าตากนะคะทุกคนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ
ก็น่าจะเป็นศาลเหมือนกันนะคะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะทุกคน พญาช้างศึกเป็นในสมัยนั้นนะ สร้างเป็นอนุสรณ์ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปกันต่อนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ทางอีกด้านหนึ่งนะคะ จะไปกราบไหว้พระพุทธบาทคู่นะคะทุกคน
อีกทางด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ
จอมเกล้า
เอ่อก็จะเป็น
พญามหาราช
ศาลรูปปั้นของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้านะคะทุกคน
ซึ่ง
เอ่อท่านทรงม้านะคะทุกคน
เลยนะ
ก็ทางด้านหน้านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเราจะตามไกด์บอยไปกราบหลวงพ่อด้านบนกันนะคะทุกคน
เพื่อน นี้ เราอยู่กันที่นครนายก วันนี้บอยได้พามานี่จะเป็นทางเข้าก็จะเป็นนักเรียนนายร้อยหรือ กรมทหารนั่นเองก่อนจะเข้ามาในวัดนี้นะครับ
เอ่อซึ่งด้านบนศาลานี้นะคะก็
ฐานิโยหลวงปู่ศรีฐานิโยอายุร้อยปี
เป็นศาลหลวงปู่ศรีนะคะ
น่าจะเป็นสังขารนะทุกคน
เอ่อเป็นสังขารของท่านนะคะ อายุร้อยกว่าปีแล้วนะทุกคน ซึ่งให้ผู้คนได้เข้ามากราบสักการะบูชาท่านนะคะ ทางด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ
บาทลงมานะคะ เอ่อนมัสการพระพุทธบาท คู่ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ทุกคนวิวเขาสวยมากเลยนะคะ
พระเจ้า เราต้องมากัน
มาจนสุดทางนะคะ ถึงจะเจอถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วข้างบน
ต้องขึ้นไป
ต้องหมุนฝาด้วยความชันด้วย
ด้านบนนี้นะคะทุกคน ความสูงทั้งหมด สองร้อยแปดสิบห้า เมตรนะคะ ระยะทาง ประมาณ สองจุดห้า กิโลนะคะทุกคน เวลาเดินหนึ่งเฮิร์ตซ์น่าจะเท่าไหร่ ชั่วโมงหนึ่งหรือเปล่านะคะ วัดเขาชะโงกนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะคะทุกคน ทุกคนทางขึ้น ชันมากนะคะ เราจะจอดรถไว้ด้านล่างนะคะทุกคน เราจะเดินขึ้นเอานะคะ เพราะว่าทางมันชันมากนะคะทุกคน นี่นะทุกคนสวยมาก เดินขึ้นมานะคะ
ทางด้านบนนะคะก็สามารถ ขับรถขึ้นมาจอดได้นะคะทุกคน แต่ว่าได้ไม่หลายคันนะคะ
จะพาทุกคนขึ้นไปนะคะ
หลังจากเราขึ้นมานะคะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งตั้งอยู่บนหุบเขานะคะ หุบเขาลับนะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไป กราบพระพุทธรูปด้านบนกันนะคะ ทุกคน ขึ้นมา ถือว่าโชคดีมากนะ ไม่คิดว่าจะมีเอ่อท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ ทางด้านบน ก็จะมี นี่นะทุกคน องค์พระพุทธเจ้านะคะ ทางด้านในนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม รอยพระพุทธบาทคู่นะคะทุกคน เดี๋ยวตามไกด์บอยเข้าไปเลยนะ
ยังไงธูปเทียน
ซึ่งเขาว่ากันว่าหาชมได้ยากมากนะคะทุกคน
เป็นพระพุทธ
ซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาทคู่และก็แท้ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งเอ่อไม่ได้สร้าง ขึ้นมานะ แต่ว่าเป็น รอยพุทธบาทเก่าแก่จริงๆนะคะทุกคน ซึ่งที่นี่
เนี่ยองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
เป็นวัดลับลับจริงๆนะคะ ซึ่งอยู่ในป่าในหุบเขาแบบลึกลับจริงๆอ่ะทุกคน
คนเราจะไปพิชิตเขาชะโงกกันนะคะ ตามไกด์บอยไปเลยเดิน
เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ
แนะนำให้ใส่ผ้าใบมานะคะ
ความตั้งใจนะก็กะว่าจะไปพิชิต
กี้กับบอยใส่รองเท้าแตะมา
บนเขาชะโงกเลยนะคะ เนี่ยจากศึกษาข้อมูลมานะคะ ซึ่งหินพวกนี้นะคะก็จะเป็น เขาเรียกว่า หินสบู่นะคะทุกคน
ปีนเขากันแบบจุก
ซึ่งในสมัยก่อนเนาะ
ๆว้าว
เขาก็เอ่อได้
The view ทิวทัศน์สวยมาก
นำมาทำเป็นพวกกระเบื้องหินชามนะคะทุกคน
บอกว่าต้องมีใจรักจริงๆนะคะทุกคน
ซึ่งที่ตรงเนี้ย
ถึงจะเดินขึ้นมาได้นะคะ
เอ่อเป็นแร่หินนะคะที่ เอ่อไม่เหมือน
คนสวยมากเหมือนหุบเขาเลยนะคะ
ที่อื่นนะคะ พิเศษกว่าที่อื่นนะคะทุกคน
มันเป็นเอ่อ
สามารถ เนี่ยนะคะ นำไป
เขาชะโงกนะคะ
เอ่อ ทำของใช้ตางๆได้นะทุกคน
แดง่
โห จากตรงนี้นะคะ ไกด์บอยพามานะทุกคนซึ่งเป็น
เหมือนเป็นช่องลมอ่ะทุกคน
สวยมากเลยนะทุกคนเป็นภาพที่แบบ
เดินมาถึงตรงนี้เหมือน ลมนะคะ
เย็น
เย็น
แต่ไม่มีลมเข้าแต่เย็น
เนี่ย ก้อนหินเหมือนถ้ำหุบเขาสวยจริงๆนะคะทุกคน ก็อยากจะบอกว่าเราเอ่อ เดินไปไม่ถึงนะทุกคน ก็ไม่กล้าไปด้วยนะคะ เพราะว่ามีแต่ป่านะคะ อันตราย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนกลับลงมา ชมพระพุทธฉายนะคะ อีกทางฝั่งด้านหนึ่งนะทุกคน พระพุทธฉายซึ่งได้สร้างขึ้นมา เอ่อไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ว่าถูกสร้างขึ้นมา ถูกค้นพบโดยกองทหารนะคะ ซึ่งก็มีรอยจางหายไปแล้ว แต่ภาพตรงนี้ที่ยังอยู่ก็คือ เอ่อ
สวยมาก
ได้ถูกสร้างขึ้น นำมาเขียนใหม่จาก ทหารนะคะ เขาก็เลยสร้าง ศาลสร้างศาลาไว้ให้ตรงนี้นะคะ เพื่อให้ผู้คนเข้ามากราบสักการะบูชาพระพุทธฉายนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เดินสำรวจทั่วนะคะ ก็ ไม่ได้ไปถึง ปากน้ำ บ่อปากน้ำพญานาคเลยนะทุกคน ก็ระยะทางและก็เวลาไม่เพียงพอนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ